ห้านะครับผมมารับเองได้เลยนะครับ ดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทดอกเดิมๆนะครับผมถ้าดอกซ่อมก็ราคาก็จะต่ำลงมาอีกนะครับ นี่ครับผม บอกเลยว่า ราคานี้ถูกแน่นอนนะครับถูกแน่นอนนะครับ ครับผมแต่ขอท่านที่สะดวกเข้ามารับเองก่อนนะครับ ครับเพราะว่าช่วงนี้ถ้าส่งนะครับยังไม่มีเวลาจริงๆนะครับเพราะว่า ของต้องเช็คอีกเยอะเลยนะครับผม แล้วก็ทำงานคนเดียวด้วยครับทำงานคนเดียวด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับท่านที่ มีงบสองแสนจะได้สี่คูณสี่กลับบ้านดีไหม อันนี้ต้องขออนุญาตอาจารย์เด้อเพราะว่าไม่สะดวกจัดชุดให้จริงๆนะครับผมแต่ว่าถ้าท่านสนใจนะครับถ้าท่านสนใจก็ เข้ามาเลือกได้เลยนะครับเข้ามาเลือกได้เลยนะครับจะได้ power amp กี่วัตต์อันนี้แนะนำให้ได้นะครับผมแต่ว่า ถ้าจะให้จัดชุดนะครับอันนี้ ไม่สะดวกจริงๆนะครับผมไม่สะดวกจริงๆนะครับเพราะว่า ทำงานคนเดียวเนาะอาจารย์เนาะอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม มีคนถามมาเยอะนะครับมีลูกค้าถามมาเยอะมากนะครับว่า จัดชุดให้หน่อยนะครับจัดชุดสองคูณสอง สี่คูณสี่นะครับแปดคูณแปดเยอะมากครับเยอะมากแต่ว่า ไม่สามารถทำให้ได้จริงๆนะครับผม ครับผมอันนี้ต้องขออภัยนะครับผมแต่ถ้า ท่านสนใจนะครับสนใจนะครับที่จะมาดูเป็นตัวตัวนะครับหรือว่าจะมาสอบถามให้คำปรึกษาได้นะครับว่า power ตัวนี้นะครับผมจะใช้กับดอกตัวไหนใช้ตู้ตัวไหนนะครับอันนี้ผมแนะนำให้ได้นะครับผม อันนี้ต้อง ขออภัยเด้อสำหรับท่านที่ต้องการให้จัดชุดนะครับผม ครับผมมาเลือกเป็นตัวตัวได้ครับผมแนะนำให้ได้นะครับ แต่จัดชุดอันนี้ไม่สามารถจริงๆนะครับ นี่ครับ power นะครับอันนี้ก็คือ power แค่บางส่วนนะครับแค่บางส่วนนะครับ ตัวที่ยังไม่ได้แกะโชว์นะครับก็มีนะครับ ครับอาจารย์น้อยเด้อ ตอนนี้ เอฟ ซี มารอแล้วครับ <laughs> เอฟ ซี บอกว่าอยากเห็นหน้าอาจารย์น้อยแล้วครับ <laughs> เอฟ ซี บอกว่าอยากเห็นหน้าอาจารย์น้อยตัวเป็นๆนะหน้าตาเป็นยังไงเนาะนี่ <laughs> เออเห็นพูดทีลิ้นพันเลยอาจารย์น้อย
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> มาเด้ออาจารย์น้อยมาเด้อ <laughs> วันนี้ วันนี้ เอฟ ซี อาจารย์น้อยมาเยอะนะครับ เอฟ ซี อาจารย์น้อยมาเยอะนะครับ วันนี้อาจารย์น้อยต้องมารายต้องมารายงานตัวที่ผมแล้วนะครับ
อืม
<laughs> พอตอนนี้ เอฟ ซี อาจารย์น้อยมารอเยอะเลยครับ
ว่าเป็นก็มาสุรินทร์นี่ว่า
เมื่อวานมาร้านอามิงป่ะ
ว่าแม่นบ่ว่าน่าจะแม่นว่าเมื่อก่อนนี่แหละร้านร้านอามิงเออร้านอามิง
อ๋อ อ๋อ
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหละ
ได้ข่าวว่าวันก่อนอาจารย์น้อยมาร้านมาร้านอามิง
อืม
แต่ว่าตอนนั้นของผมยังไม่มีเข้า ดอกสองสองสี่หนึ่ง สองสองสี่หนึ่งดอกละสองพันบาทครับ ครับผมราคาถูกแน่นอนครับแสบดาวแน่นอนครับผมมาได้เลยนะครับ ครับ ครับถ้าได้หา power แรงๆนะครับ ผมไว้ขึ้นรถแห่นะครับ นี่ครับ จบแน่นอนนะครับ จบแน่นอนนะครับ ครับมีเข้ามาสี่ห้าแท่นนะครับสำหรับ power ไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่นะครับแรงๆนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีนะครับตัวตัวนี้ครับที่ที่เหลืออยู่นะครับ ที่ยังไม่ได้แกะนะครับ ครับมีหน้าคาวนะครับ หน้าคาวน่าจะเป็นแอมบิทนะครับแอมบิทสี่พันวัตต์นะครับ แล้วก็จะมีคาว ห้าศูนย์ศูนย์สอง วี แซด นะครับผมหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีของ นี่ครับผม อี วี นะครับผม อี วี พี เอ สามพันหก วี แซด นะครับ ตัวนี้ก็จะ วัตต์ตัวนี้ก็น่าจะพอๆกับ เอ เจ นะครับผมน่าจะพอๆ เอ เจ นะครับ สไตล์เสียง น่าจะคล้ายๆกันนะครับ ผมตัวนี้ ครับผมแบรนด์นี้เสียงดีนะครับ ครับตัวนี้ก็สวยอยู่นะครับ ผมแล้วก็ นะครับ ตัวนี้ครับผมก็ยังไม่ได้แกะนะครับ ครับแล้วก็จะมีคอมเพรสเซอร์นะครับ ผมแล้วก็จะมีของค่าย พี ดับเบิลยู นะครับ พี ดับเบิลยู Audio นะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็น High Level นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ครับผมอันนี้ก็น่าจะอ่าเพียงพอเพียงเท่านี้เนาะอาจารย์เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตเช็คสินค้าก่อนนะครับ ผมท่านไหนนะครับ จะเข้ามารับชมนะครับ ก็มาได้เลยเด้อ ครับผมตอนนี้ก็เริ่มมีลูกค้าทยอยเข้ามาดูแล้วนะครับ ผม ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมอ่าขออนุญาตนะครับขออนุญาตเช็คของเด้ออาจารย์ ครับผมท่านไหนนะครับเข้ามาไม่ทันนะครับ ผมเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ ผมอ่ะสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ผมอ่ะสำหรับวันนี้ครับผมสวัสดีครับ